ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอย
อ่ะจบแล้วก็เสียงปรบ พยายามรักษาของตัวเองให้ดีนะคะ อ่ะ พร้อมไหมยัง อ่ะพร้อม 3 4เริ่มเลยค่ะรักษาของตัวเองไว้ดีๆนะคะ จับเพื่อนนะคะให้เหลือประมาณกี่คนเอ่ย คนไหนแตกเราออกมาเอาเหลือไว้แค่2 คนก่อน
ก็ต้องไปเพราะมันไม่ใช่เนื้อคู่ไม่ใช่ก็ตั้งใจต้องอยู่ไปเพื่ออะไรก็แค่ต้องการความรักและไม่ใช่แค่เสียใจ ก็คงจะเอาตายหาใหม่ดีกว่า
ค่ะทดสอบทดสอบทดสอบนะ อ่ะเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะอ่ะพี่ไหนคะของรางวัลขอที่1ที่2ที่3ดีกว่าเนาะ1 2 3เป็นอะไรคะลูกอ่ะพี่มิ้นขาเดี๋ยวให้คุณครูให้ ท่านสมาชิกอ่ะท่านเบญจวรรณท่านเบญจวรรณเห็นละท่านเบญจวรรณมอบรางวัลที่1ที่2ที่3เลยด้านนู้นเลยนะคะ ท่านเบญจวรรณสวัสดิ์อารีนะคะท่านรองประธานสภาเทศบาลเมืองที่เหลือครับแถวต่อเป็นหางว่าวเลยเนาะลูกเนาะ <laughs> นะคะที่1ที่2ที่3อยู่ไหนคะเดี๋ยวรับรางวัลน้องมิ้นค่ะยายเบนคุณยายเบนค่ะด้านหน้าเลยค่ะยายเบนด้านหน้าเลยด้านหน้าสุดเลยคุณยายเบนค่ะ ตรงกลางเวทีเลยค่ะยายเบนตรงกลางเวทีเลยเนาะ ค่ะ ว้ายเอารถที่ยืนให้เย็บตั้งเรื่องบนยอมเย็บมา <laughs> ไอเราก็คิดว่าอันนี้เย็บอ่ะที่หนึ่งพี่ขาเชิญรางวัลเลยค่ะ1อ่ะ1 2 3คุณครูจอยเรียงเรียบให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ1 2 3เรียงให้เรียบร้อยแล้วนะคะช่วงชั้นนะคะป.1 ถึงป.3 เตรียมไว้เลยเด้อ <laughs> นะคะป.1 ป.2 ป.3 เตรียมไว้เลยนะคะตอนนี้ช่วงอนุบาลอยู่เนาะเรามีให้ทุกช่วงชั้นเลยนะคะ